นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวภายในแผนกช่างวาดภาพสีน้ำมัน มีอะไรให้จดจำในความประทับใจบ้าง
เป็นภาพที่หนูตั้งใจวาดอะค่ะ ก็อยากให้เก็บรักษาดีๆอะค่ะ แล้วก็ได้ชมความงามของภาพด้วย
นะครับราราคาภาพ
ก็ตั้งไว้ประมาณ สี่พันเก้าร้อย อะค่ะ
ไปดูกันครับ สิ่งแรกนะครับที่จะพาทุกๆคนไปดูก็คือภาพบรรยากาศต่างๆที่มีอยู่ในแผนกช่างวาดภาพสีน้ำมันไปดูกันครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทั่วไปนะครับของการเก็บภาพ แล้วก็เช็คภาพอะไรต่างๆ แล้วก็มาถ่ายรูปเก็บไว้ ส่วนนี้ก็เป็นภาพที่นักเรียนฝึกปฏิบัติตามที่ครูได้มอบหมายเอาไว้ และนี่ก็เป็นภาพคุณครูที่กำลังสร้างผลงานศิลปะ ต่อไปนะครับ ก็เป็นภาพการเรียนการสอนที่บางครั้งนักเรียนหรือผู้ปฏิบัติไม่สามารถที่จะทำได้ ครูก็จะทำให้ดู
อ่าคือทรงกรวยเนี่ยมันมันมันจะไม่มันจะมันจะลงมาแบบนี้ มันจะแหลมแล้วก็ป้านออกมาอย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันมันจะไม่ปึ้งขึ้นไปอย่างนี้ เหมือนทรงกระบอก
แน่นอนนะครับ เส้นทางแห่งศิลปะเป็นเส้นทางที่ยาวไกล เราไม่สามารถที่จะเดินอยู่คนเดียวได้ แน่นอนก็จะมีผู้ใหญ่มาให้กำลังใจถึงที่แผนก ก็วันนี้ก็จะมีคณะสวนะครับ มาเยี่ยมแผนกช่างเขียนภาพสีน้ำมันนะครับ บรรยากาศก็จะครึกครื้นหน่อย ก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูนะครับ ภาพบรรยากาศวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้
ไปดูบทบาทที่มีต่อสังคมบ้าง
อาจารย์ปกติก็วาดในเฟรมใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมวันนี้อาจารย์วาดในนี้
อันนี้มาวาดในกระสอบ เพราะว่าเราจะเอาไปสาธิตหรือไปสอนงานให้กับ ชุมชนที่เขามีวัตถุดิบเหมือนกระสอบปุ๋ยกระสอบข้าวเงี้ยเผื่อเขา อ่าเอาไปต่อยอดได้หมายถึงว่าเราเย็บเป็นกระสอบเย็บเอ้ยเย็บเป็นกระเป๋ากระสอบแล้วก็เพ้นรูปลายพวกนี้ใส่เข้าไปมันก็จะดูเก๋ดูสวย ไปอีกแบบหนึ่งเหมือนคล้ายๆว่าเราเอาไปขายก็ได้หรือเอาไป ประดับตกแต่งที่บ้านก็ได้เนี่ยมันก็จะได้เพิ่มมูลค่า บางทีเราก็จะได้แบบมีงาน อดิเรกทำเพิ่ม
อ๋อมันไม่ได้จำกัดแค่เฟรมอย่างเดียว
อืมไม่จำกัดแค่เฟรมอย่างเดียวเขียนใส่ไม้ก็ได้
ใช่ใช่
ใส่ วัสดุที่เรามีก็ได้ เศษไม้ที่บ้านอะไรเงี้ย ได้หมด
โอ้เยอะแยะมากมายเลย
อ่าใช่
เนี่ยช่วยช่วยบอกผู้ชมหน่อยอาจารย์เป็นใช้ใช้สีอะไรครับ
ตัวนี้เป็นสีอะคริลิกนะ อืมเป็นสีอะคริลิกอ่าเขียนบนกระสอบอืมกระสอบข้าว
สุดท้ายนะครับ ก็เป็นภาพแห่งความประทับใจที่ครั้งหนึ่งนักเรียนสามารถวาดภาพบุคคลสำคัญได้ ไม่ว่าจะเป็นภาพบุคคลสำคัญก็ดี ภาพภายในครอบครัวก็ดี อีกทั้งภาพที่ตนวาดสามารถนำไปจัดแสดงและมีมูลค่าให้ผู้ที่สนใจสามารถซื้อหาได้ ไปดูกันครับ อย่าพลาดชมนะครับ
อันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งความภูมิใจนะครับของแผนกช่างเขียนภาพสีน้ำมันนะครับ ที่ได้พยายามวิริยะอุตสาหะจนสามารถวาดภาพของแม่ชีสันตนีได้
อ๋อชอบแล้วก็แบบศรัทธาท่านนะคะ
แล้วได้อ่านประวัติของของท่านบ้างหรือเปล่า
ก็มีบ้างค่ะแล้วก็ชอบพวกคำคมคำสอนของท่าน
ครับถ้าสมมุติว่าใครได้ภาพของเราไปอ่ะอยากจะบอกกับเขาว่ายังไง ดีให้เขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ คนคนนั้นควรจะได้อ่ะ
อ๋อเป็นภาพที่หนูตั้งใจวาดอะค่ะก็อยากให้เก็บรักษาดีๆอะค่ะแล้วก็ได้ชมความงามของภาพด้วย
ภาพนี้มีมูลค่าถึงถึงเท่าไหร่นะครับราราคาภาพ
ก็ตั้งไว้ประมาณ สี่พันเก้าร้อยอะค่ะ
นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจนะครับที่เขาอ่าเคยเรียนแผนกอะไรมาก่อนนะ
แผนกลายไทยครับผม
เเคยเรียนแผนกลายไทยมาก่อนแล้วก็มาเรียนภาพสีน้ำมันได้
ได้เป็นเป็นเทอมที่สองใช่ไหม
ไม่ประ ใช่ครับผมในเทอมที่สองแล้วครับ
อ๋อ ผมว่าไอ้ความภูมิใจของคนเรานะมันมันแตกต่างกันนะแต่ผมรู้สึกว่า
ใช่
อ่าสำหรับผมเองนะถ้าแบบสามารถวาดภาพครอบครัวได้อะไรเงี้ยเออมันเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งนะแล้วอยากจะบอกว่าไอ้ความเราเรารู้สึกยังไงที่สามารถวาดภาพครอบครัวได้วาดภาพย่าภาพภาพตาภาพยายได้อะไรเงี้ย
อยากเป็นแบบภาพเอาไว้แบบเป็นที่ระระลึกครับผมเพื่อจะได้แบบจดจำ ท่านได้แล้วก็แบบเก็บความ ความประทับใจใน ภาพในที่ครอบครัวในความรู้สึก
อืม
ที่ ท่านไม่ได้อยู่แล้ว
ก็จบไปแล้วนะครับ กับเรื่องราวที่มีอยู่ในแผนกช่างวาดภาพสีน้ำมัน ช่วยติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ